สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายลักกี้นิกินะครับผมนะก็อยู่ในค่ายลักกี้นิกิเหมือนเดิมนะครับมาพี่น้องเอ้ยก็มาด้วยทุนที่เท่าเดิมนะครับที่ปั่นสวีทโบดเกลือภาคที่แล้วแตกไว้นะครับ 9,300 เนาะมาลุยแล้วครับผมจัด spin ไปเลยนะครับ 5,000 ลุย จะจัด spin ให้ดูหนักๆนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะ ผมว่าภาคนี้แหละดีสุดแล้วครับพี่น้อง <coughs> ไปกันเรื่อยๆครับผมจะจัด free spin ให้ดูนะครับผมนะ เยี่ยม เยี่ยม <laughs> เยี่ยมไม่ได้จักซีโอ้ยสวีทบอดัก อ๋อเฮ้ยได้อยู่เด้ได้อยู่เด้เอาแล้วไง135 135เอาแล้วไง147คูณ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วบางนี่ว่าจะไงบางนี่ว่าอย่างไรก็เต็มเกี่ยวกับผม 3,000เท่าไหร่ 3,900ครับพี่น้องหวานเจี๊ยบนะครับผมนะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วพี่น้องก็เต็มเกี่ยวกับผมสวย สวยงามนะครับมา ไปกันเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเจ๋งนะครับผมนะจบที่ 4,200 นะครับเนาะเอามา ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรจัดกันต่อเลยนะครับ ก็เป็นสวีทโบดาเกอร์นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อไหร่ถ้าข่อยมันเดี๋ยวข่อยจะมานั่งเบ็ดให้พวกเจ้าเบิ้งเกมนี่ใส่เบ็ดสูงๆนะนั่งเบ็ดเอาเองนะครับผมนะ ถ้าเข่ามันก็คุ้มนะครับอีหลีถ้ามันเข่ามันก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าบ่เข่าที่พอคุณเอ้ยนะครับผมนะ หน้ามืดไปหนึ่งทีแล้วครับผม <laughs> ถึงเปียแล้วครับผมโอ้ยคูณ50คูณโอ้ยเสียของเบิดคูณ50คูณ12มานี่มา เนี่ยตั้งเสียบ่ได้ใส่ไหม เอาอีหยังวะ โอ้ยสวีทบดัก เกลือโพด เกลือค่ะเกลือเนี่ยเนาะครับเนาะ เนี่ยจังเสียโอ้ย72คูณ5วะนี่ไหมโอ้ย โอ้ยพี่ดอกเก่งหนักเลยครับผมนะเจ๋งหนักเลยนะครับสวีทบดักเกลือนะครับเหลือ 5,000ครับพี่น้องใส่ไปเลยครับผมเดี๋ยวมันเคียนเนาะครับเนาะ จับสปินรัวๆเลยแล้วครับผม โอ้ยอุตส่าห์ปั่นเตียกไว้ก็ มาเสียคืนเบิดอีกแล้วพี่น้อง โอ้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 บ่ไหวบ่ไหวจังสิครับพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวครับผม เอ้ยเอามาแล้วไงเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มเกียร์ครับผมเอาแล้วคูณอีก คูณ13พี่น้องเอ้ยแตกอยู่เต็มเกียร์ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ พอได้เล็มเนาะครับเนาะ โอ้ยแบตกับซีเบิร์ดบาทที่นี่ สวยงามนะครับเนาะ สวย มันได้สี่ครับผม สวยคูณคูณคูณเอาคูณมาอู้ยคูณ8ครับได้อยู่ได้อยู่ เต็มเคียงน้อยๆเนาะครับเนาะเอา2,200ไปหนึ่งทีนะครับผมนะ เอาเป็นแนวนี้ โอ้ย บ่ได้ดังใจเลยบ่ได้ดังใจเลย <laughs> บ่ได้ดังใจข่อยเลย โอ้ยแบตกับซีเบิร์ดครับพี่น้องเลย ไว้ โอ้โห คูณ18ดอกนี้ก็เต็มอย่างน้อยๆไปหนึ่งทีนะครับอ้าว3,600ครับผม ตั้งแต่จัดสปินมานี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะครับผมนะ3-4ไม้มันยังไม่ได้กำไรเลยนะครับ เกลืออย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> นี่แล้วเขาจังเอิ้นว่าสวีทบัวดาเกลือนะครับ เนี่ยก็ยังบ่ได้กำไรอีกครับพี่น้อง เอาตอนที่เบิร์ดก็ให้มันเบิร์ดไปแล้วครับผมนะเหลือ3,700ขอปรับ bet ก่อนนะครับนะ bet 36ครับผมไปกันเลยนะครับจัด free spin อีก3,600ครับผม ตั้งแต่จัด spin มานะครับทุน 9,000 นะครับทุนเกือบหมื่นนะครับผม เล่นไปเล่นมาบ่ซื้อ free spin บ่ได้กำไรจักไม่เลยครับพี่น้อง สวีทบ่ได้เกลือตัวนี้ <laughs> โอ้ยแววจริงด้วยนะครับผมนะคอยเบิ่งแล้วมันอาจจะเป็นแววจริงก็เป็นไปได้นะครับ โอเคคูณมา คูณบาทที่นี่ โอ้พอแตกตัวเราคูณ12แล้วกันว้าย <laughs> ว้าย เดี๋ยว เอาคูณร้อยพี่น้องคูณร้อยแตกครับผมคูณร้อยแตกนะครับผมนะจังหวะนี้โอ้เสียของเบิด เสียของเบิดไปคูณ14วะดิแบบอุ้ยหาขวามึงเอ้ยเสียของอีหลีวะ เอาแล้วไง อย่าเพิ่งคูณมาเอาแล้วไงอย่าเพิ่งคูณมา combo ไปก่อน combo ไปก่อนอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ combo ไปอย่างนั้นแหละคูณมาบาทที่ดิคูณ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 มาคูณร้อยคูณร้อยโอ้ยคูณ12พี่น้องเอ้ยเต็มเกี่ยวกับบอม เนี่ยบ้างแกงเสียถ้าคูณร้อยตกเลยไหม <laughs> บอกเลยนะครับแผ่นดินสนั่นหวั่นไหวนะครับผมนะ combo ไปอีก combo ไปอีกนั่นแหละ combo ไปอีก combo ไปอีก เย้คูณ14ครับเต็มเพียงน้อยๆบ้างน้อยๆครับพี่น้อง เอาคืนทุนนะครับผมนะบางนี่อาจจะได้กำไรก็เป็นไปได้นะครับผมนะ บางนี่มาดีนะครับเนาะ14คูณ10ครับ540ไปหนึ่งทีนะครับเนาะ เอา บางนี่ได้กำไรครับพี่น้องเอ้ยบางนี่ได้กำไรได้บาง <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับผมนะได้กำไร600ครับผม มันก็เกินไปนะมา เบ็ด50เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ 54ไปเลยครับผมไปลุย <laughs> หมุนเขียว <laughs> หมุนเขียวหมุนเขียว จัดสปินรัวๆนะครับทุน10,000เอามาละลายเล่นอีกแล้ว ละลายไปละลายมา เสียดาย มึงซีนเปิดเนี้ยล่ะสักที <laughs> เอาคูณ20มาแล้วครับพี่ดอกเอ้ยคูณ20มาแล้วครับพี่ดอกเอ้ยบางทีโอ้ แต่ก็ได้อยู่นะครับคูณ23ก็เต็มเกียร์ครับผม ดึงได้ไหว โอ้ยคลิปนี้เท่าไหร่แล้วนี่6 นาทีแล้วเด้นี่ โอ้ยค่อยว่าเป็นครึ่งชั่วโมงอะจัดสปินให้ดูยาวๆเลยวะเนี่ย จัดให้ดูยาวๆเลยนะครับผมนะ มาดูความเกียร์ของมันนะครับความเกียร์ของสวีทโบตาเกอร์นะครับผมนะ ข่อยว่าไว้นี่ข่อยก็เมียให้กันเนี่ย <laughs> ว่าวทั้งคลิปเว้ย ว่าวเว้ยเขาเรียกว่าพูดไม่พักเลยนะครับผมนะเอามือนึงลงสักกี่คลิปบาทที่เดียวเป็น10คลิปเลยแหละครับผมมันที่บ่เป็นประสาทที่ไปใส่นะครับโอเค free spin เพิ่มครับผม โอ้มา4อันเลยครับคูณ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 เอาคูณ50มาคูณร้อยคูณร้อยคูณร้อยโอ้ยโคตรแม่งเลย คูณอย่างงี้10คูณอย่าง30ก็ได้ เมื่อกี้เดี๋ยวไปตั้ง440แบบบ่มีตัวคูณเนี่ย หัวมึงเอ้ย เป็นตาสังเนาะเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาสังอีหลีว่ะ เกมหัวร้อน <laughs> โอ้ยคักอีหลีครับผม โอ้ยมันเกินไปเอาได้ free spin เพิ่มอีกครับผมเพิ่มอีก5 spin นะครับผมนะ คูณมาบาทที่นี่นั่น <gasps> เสียง <laughs> เล่นไปเล่นมาก็เสียงเจ้าของบาทที่นี่ คูณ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 บาทที่นี่คูณ50โอ้ยได้คูณ2น้ำตาจะไหลนะครับผมนะ บาทที่นี่ คอมโบไปนั่นแหละคูณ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 มาบาทที่นี่คูณคูณโอ้ได้คูณ12ก็เต็มเกี่ยวกับผม บัตรจังเสียคูณร้อยบ่ตกลงมาไหม เอาได้อีกหา free spin ครับพี่น้องเลย โอเคถ้าจบนี่ข่อยก็พอแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะก่อนคลิปนี้มันก็นานเกินไปแล้วนะครับผมนะเท่าไหร่เนี่ย7-8 นาทีแล้วนะครับผมนะ จบนี่ข่อยก็พอแล้วนะครับ บ่ขึ้นนะครับเบิ่งแล้วจากสถานการณ์นะครับ คือจะปั้นบ่ขึ้นนะครับมึงคือจะยอมเสียแล้วครับพี่น้องที่เดียว ยอมเสียครับพี่น้อง ดีกว่าเสียเบิดดักนะครับผมนะ อย่างหน่อยก็ได้คืน 7,000 นะครับดีแล้วมันได้คืนนะครับ <laughs> เอาโชคดีที่ได้คืนนะครับ25 free spin ได้ 7,000 นะครับโอเคไม่ได้บ่แตกครับสวีทบอเกลือบ่แตกครับพี่น้องนะแตกคูณร้อยก็จริงแต่เอาไปตัวที่เราไปเอาไปคูณเนี่ยมันได้น้อยนะครับ ไปเราไปเจอกันเศร้าๆอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอตัวพักก่อนนะครับผมนะก็ลงคลิปมาโดนแล้วนะครับไปแยกย้ายครับผม